วันนี้ Phimairunner ครับ มาหนองก้างปลาครับผม
รอบนึงเราวิ่ง
มาชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ก็จะมี 2 ชุด มีชุด elite นะครับ นู่นจะเป็นก้าวกับต้นที่จะมา test
นี่รอบเดียวพอเลย
15 โลนะครับ แล้วก็จะมีชุด trail 2 รอบ แล้วก็ชุดถนนอีก
เด็กหน่อย
1ชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศกันนะครับผม วันนี้มาจ็อกกิ้งครับ วิ่งจ็อกกิ้งชม บรรยากาศนะครับของหนองก้างปลานะครับ วันนี้ น่าจะวิ่งเป็นเพจสบายนะครับ โอ้ปั่นจักรยานมันกว่าดอกหมาก็ไม่มี หน้ามาปั่นเล่น ดูช่วง9ครับ แล้วก็อากาศตอนช่วงเช้า ยังไม่มีแดดนะครับ วันนี้น่าจะฟ้าปิด ดูครับบรรยากาศพื้น เหมาะสำหรับมากางเต็นท์มาพักผ่อนนะครับ <laughs> นี่กว่าต้นมัน หัวหนามเนี่ยพี่เคยโดนแล้วยังลึกเลย เพจอะไรของหน้าเพจอะไร 440 แล้วกลุ่มหน้าครับเป็นกลุ่ม elite นะครับ น่าจะทำเพจความเร็ว ก็จะเป็น ครูกั๊กนะครับ ทนายก้าวแล้วก็ต้นผักสดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดดีมทีม ปั่นจักรยานเมื่อยขาเว้ย แล้วก็จะมีชุดนะครับเป็น trail running นะครับก็จะขึ้นไป ภาคพื้นข้างบนนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับเดี๋ยวรอขอเสียง บรรยากาศที่หนองก้างปลานะครับอำเภอพิมาย ยามเช้าครับปกติมากันตอนเย็นวันนี้มาลองช่วงเช้าครับ ลมเย็นชิวๆอากาศดีครับ <laughs> อยู่บนยอดกันแล้ว <laughs> สายเทลอยู่บนยอดกองดินตรงนู้นนะครับ ช่วงกองดินนี่สูงประมาณ 14-15 เมตรได้นะครับ ก็ไว้มาซ้อมนะครับซ้อมเทรล ไว้ลองกับ สภาพพื้นที่แตกต่างนะครับ ลมเย็นชิวๆเลย นี่เป็นช่วงก้าวครับ ไปดูช่วงวิ่ง อากาศดีครับเชิญชวนมา พักผ่อนมาออกกำลังกายได้นะครับแล้วก็ผู้คนไม่เยอะครับ แล้วก็ด้วยระยะรอบนึงเนี่ยมันประมาณ6 กิโล วิ่งแซงกันทีก็คือหายแล้วครับมองหากันไม่เจอแล้ว วิ่งเกาะกลุ่มครับเป็นเพจจ็อก เป็นไงเพจ3ลำบากเนาะ นู่นครับน้าผันครับ <laughs> เร็วๆน้อยข้างบนน่ะ <laughs> วันนี้มี3ชุดครับเป็นชุด elite นะครับก็คือวิ่ง pace 4 ต้นๆ แล้วก็ jogging pace 4 ปลาย pace 5นะครับแล้วก็เป็นชุด trail running นะครับ นะ นี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ระวังอย่างเดียวครับที่นี่ระวังแค่ขี้ควายครับเยอะจริงๆ เพราะชาวบ้านเนี่ยก็จะ นำวัวควายเนี่ย ขึ้นมากินหญ้าแถวนี้ครับก็คือเอามาเลี้ยงแถวนี้เลย อันนี้ก็ เก็บบรรยากาศยาวๆนะครับไม่มีตัดต่อให้เห็น สภาพนะครับสภาพภูมิประเทศนะครับหน้าวิ่ง ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาตั้งแคมป์ครับแคมปิ้งนะครับ ก็เลือกบริเวณแคมป์ กันดูนะครับมีจุดแคมปิ้งเนี่ยเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นริมอ่างนะครับหรือว่า ช่วงบนที่เป็นสัน ข้างบนแนวที่เป็น แนวเป็นสันเอาไว้วิ่งหรือว่าไว้ปั่นจักรยานเนี่ยก็คือ ลอกออกมาจากคลองอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับ ลอกขึ้นมาแล้วก็มากองไว้ตรงนี้ จะเป็นลักษณะ เป็นดินทรายครับ ช่วงฝนตกหรือว่าน้ำค้างลงเนี่ยมันจะแน่นครับ มาดูทีม elite กันต่อครับผม นี่ครับ เลาะริมอ่างครับ น่าจะเข้ากิโลที่2หน่อยๆ น่าจะประมาณช่วงกิโลที่2แล้วนะครับ รอบหนึ่งน่าจะประมาณ6กิโล ดูท่าวิ่งครับ ของแนวหน้าพิมายทั้ง3คนเลยนะครับเป็นแนวหน้าพิมาย ทางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น หินคุกครับ ก็จะเป็นภูมิประเทศลักษณะอย่างนี้นะครับ ทำความเร็วนี่จะลำบากหน่อย แต่เอาไว้จ็อกกิ้งวิ่งเพื่อผ่อนคลายเนี่ยกำลังโอเคเลย ข้างหน้าน่าจะประมาณ Pace 4ต้นๆ 420 410 ไม่มั่นใจนะ เพราะว่าไม่ได้จับเวลานาฬิกาด้วย นี่ครับดูท่าวิ่ง คนหลังสุดทนายเก้านะครับ ตอนนี้ อยู่ที่จังหวัดระยอง ส่วนขวามือเสื้อส้มนี่ต้นผักสดนะครับ แชมป์สนามอบต.พิมายหลายสนาม เกือบทุกสนามเลยก็ว่าได้ที่ไป ส่วนซ้ายมือครูกั๊กครับ ครูอนุบาลสุริยาอุทัยครูโรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยนะครับ3 คนแนวหน้า วันนี้น้องภูมิไม่ได้มาแล้วครับ อาจจะไม่ได้นัดแนะกัน บรรยากาศดีครับผม ไม่มีรถแม้แต่คันเดียวนะครับ เพราะว่ามากันแต่เช้าครับ ช่วงโควิดก็ต้องมาหาซ้อมแบบนี้ครับ ให้ห่างไกลผู้คนนะครับ ตอนนี้เวลาใน โกโปรผมมัน 11 นาที เมื่อยครับ <laughs> นู่นครับกลุ่มหลังอยู่ตรงนู้นนะครับ ห่างออกไปประมาณ 200-300 เมตร นะครับแล้วก็ นี่ครับแนวหน้าเราอยู่ตรงนี้ ทางวิ่งครับทางวิ่งธรรมชาติ ไม่ธรรมชาติสิ <laughs> ทางวิ่งรอบอ่างครับ คนปั่นเริ่มเมื่อยแล้วนะครับตอนนี้ ข้างๆก็จะเป็นแนวทิวเหมือนสันเขาครับสันเขาเล็กๆเขาน้อยนะครับ ทางก็จะเป็นร่องรอยของรถไถชาวบ้านครับผม ทีมไนกี้ครับ มีลมอยู่ตลอดนะครับ แต่อากาศมันจะชื้นๆเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับฝนตกตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับผม บรรยากาศก็เลยดูประมาณนี้นะ แต่ยังไม่มีแสงแดดนะครับ เพราะว่าสภาพฟ้าอากาศเนี่ยเป็นเมฆเยอะนะครับ ฟ้าปิดอยู่ เดี๋ยวบี้ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยว เป็นไง ดิน
00เนี่ย
ทำอะไรนะ
400
400โอ้โหไวเหมือนกันนะเนี่ย
ลากแรงขึ้นเรื่อย
น้องก้าวนะครับทนายก้าวบอกเพจ400นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าครับ นายก้าวบอกแรงกันขึ้นเรื่อยๆนะครับนู่นครับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับโอ้สวยมาก พระอาทิตย์ขึ้นครับ นี่ครับวิ่งรอบอ่างครับผม ก็อีกสักนิดก็จะใกล้ครบรอบนะครับ น่าจะเข้าประมาณกิโลที่4อากาศดีเลยทีเดียวนะครับผม ต้นไม้ด้านข้างนี่ เป็นต้นมยราบนะครับก็ต้องระวังนะครับมีหนามนะครับใครที่เข้ามาใกล้ยังไม่ทราบนี่ก็คือมีหนามนะครับ ซึ่ง มาเกิดมาขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ นู่นครับ ยังวิ่งกันได้สนุกอยู่ครับ จะครบรอบแล้ว ทางก็จะเป็นทางกึ่งชนบทนะครับ มันจะต่างระดับนิดนึงนะ แล้วก็จะมีช่วงคอนกรีตนะครับ ประมาณ200 เมตร น่าจะเหลืออีกประมาณ2 กิโลนะครับ จุดนี้ก็เป็นโค้ง เกือบสุดท้าย อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ <laughs> หนูนาเนี่ย สวยครับพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว วิ่งดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ สวยครับ แล้วก็มีลมเอื่อยๆ พัดมาครับทำให้ ไม่ร้อนมาก นักกีฬายังไม่มีเหงื่อเลยนะครับ เมื่อกี้คุยกับทนายก้าวทนายก้าวบอก ดันเพจขึ้นไป 400 เลยพี่ นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะ3ปลายนะครับ ดูแล้ว เส้นทางก็เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับ ใกล้ถึงจุดสตาร์ทนะครับ วันนี้เป็นการวิ่งยาวนะครับ ของต้นผักสดต้นอยากลองวิ่งยาวนะครับครูกั๊กบอกจะเอา1รอบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปลองวิ่งเทรลกันนะครับ นู่นครับ วันนี้ให้ดูกันยาวๆเลยคลิปนี้ ตอนนี้กี่นาทีแล้ว18 นาทีแล้วคลิปนี้น่าจะยาวมากครับ <laughs> เพราะว่าน่าจะไม่ได้ตัดต่ออะไรคลิปนี้อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับแบบหนึ่งรอบเต็มๆเลยโดยไม่ผ่านการตัดต่อ ผ่านนักวิ่งนะครับทั้ง 3-4 คนแล้วก็ ข้างหลังอีก6 คนนะครับ ผ่านมุมมองนักวิ่ง เห็นแท่นประปา ครับประปา ของหนองก้างปลาแล้วนะครับก็เป็นจุดที่เราจะใกล้ครบรอบแล้ว ครับเดี๋ยวมาชมว่าได้กี่กิโลบนภาคพื้นถนนนะครับเพราะว่าภาคเทรลเนี่ยเราได้6กิโลกว่า6กิโล 6.14 ภาคพื้นดินลองมาลุ้นกันดูนะครับว่า จะได้กี่กิโล ก็จะเป็น2โค้งสุดท้ายเพื่อหักเข้า ทางเข้านะครับของหนองก้างปลา ช่วงนี้จะร้อนครับไม่มีลมตรงนี้จะไม่มีลมนะครับ ถ้าเป็นบริเวณอ่างนี้จะมีลมตลอด คือปั่นจักรยานนี่สนุกเลยครับ ดื่มด่ำธรรมชาตินะครับ มาดูท่าของต้นนะครับต้นผักสดท่าทางการวิ่ง ตอนนี้20 นาที20 นาที เฮ้ยจะลุดโค้ง <laughs> ครับมือเดี๋ยวเบรกไม่ได้ <laughs> นี่ครับจะเข้าคอนกรีตแล้ว ตอนนี้นาฬิกาต้นกี่กิโล
5 โลครับ
5 โล
5 โล 150 เมตร
5 โลกับอีก150 เมตรแปลว่าไม่ถึง6เอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นว่าจะ6ไหม เริ่มที่รถเนาะ ช่วงคอนกรีตครับ น่าจะสบายที่สุดแล้ว <laughs> ช่วงคอนกรีต ช่วงคอนกรีตประมาณ 300-400 เมตรนะครับ แล้วก็จะถึงจุดสตาร์ท นะครับดูแสงพระอาทิตย์ครับ คือไม่ร้อนครับเพราะว่ามีเมฆครับเมฆหนาวันนี้เมฆลงหนา ดูช่วงก้าวเท้า คลิปนี้น่าจะจบประมาณ22นาที22นาทีครับ ข้างหลังครับไม่รู้ทนายก้าวอยู่ไกลหรือเปล่า ทนายก้าว บอกว่า400พี่ <laughs> แต่ผมว่าไม่ใช่มันน่าจะ3ปลายแล้ว วันนี้จะเป็นวันลองรันของน้องต้นนะครับน้องต้นจะมาเทส15กิโล แล้วก็จะเป็นปากทางเข้านะครับของหนองก้างปลาครับ แล้วก็เป็นจุดพักกินน้ำครับ นี่ครับทางเข้า นะครับ วันนี้ทีมงานเรามา กันเยอะเลย จบนะครับน่าจะจบคลิปประมาณนี้นะครับ กิโล5
5 โล 7ครับ
โอเคครับผม วันนี้ทิ้งบรรยากาศวิ่งของน้องต้นหนึ่งรอบนะครับ5กิโล <laughs> เร็วไป
โอ้
วิดีโอครับ
วันนี้เด้อบ้านชินเด้อเลี้ยง
นี่สายดำ
ผมซินอยู่ไหนครับไม่รู้
6 ชุด 6 ชุดแน่
ฮะ
แอนไหน
อ๋อไม่รู้ครับไม่รู้ไปไม่ถูกครับ
นี่ครับวันนี้บรรยากาศ
ผมไม่รู้ทางไปไม่ถูก
มาเทสนะครับของ Phimairunner แล้วก็สายดำ
เอาไงเอากินเป๊ปซี่บ้านมึง
ภารกิจน้องต้นภารกิจ city run แล้วก็
บ้านผมปิดครับ
ภารกิจ trail ของ
เที่ยวเลยแพ็คนึง
น้าผัน
แม่บ้านผมปิดขับ
โค้ชนุกแล้วก็ ปั๊ม <laughs> ลืมชื่อ
นี่
โอ้ยไอ้แจ๊คยางเขามีการกินนี่เห็นกูวิ่งยาวลามแล้ว
อาชิวน้อย
เฮ้ย ปั่นมาใกล้ๆมะมาใกล้ๆอีกมันซูมไม่ได้
เร็วๆพี่กั๊กเรียกนะเร็ว
นี่
เร็วกั๊กเรียกอีกพี่
พอหมูพวกเอา
เราไปเห็นข้างหน้าสวยมาก เลียบทะเลชลบุรี เหมือนชายทะเล